สวัสดีครับผมสวัสดีครับ F ช่องปู่เยี่ยมพารวย นะครับ วันนี้มาพบกันอีกนะครับ กันทั่วไปเลย30 องศา <laughs> ฮ่าฮ่า เอาหมุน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  มา วัวน้อยสองตัว เจ๊เล็กก็เข้าปังๆแล้วครับ ไม่ทำให้ใครผิดหวัง งวดที่แล้วเข้าไปนะครับตามระเบียบ ทั้ง 05 และ 07แล้วครับผม เข้ามาครับ แต่ก็มีงวดผิดบ้าง นะครับผมเข้าบนเข้าล่าง เลข 6 ตัว FC จับประกบกันเลยเอางวดนี้มาแล้วครับผมเอาตามชมเลยนะครับ เลข 6 ตัว เลขตาราง 6 ตัว ขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะครับผม ตั้งกล้องให้ชัดเจนก่อน เห็นนะครับ ชัดเจนนะครับผม เดี๋ยวเขียนหัวข้อซะหน่อย ใจเย็นนะครับ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ เลขเจ๊เล็ก ขายไข่นะครับผม งวดวันที่ 16 มีคอ 65 แล้วครับ นะ เป็นเลขตารางนะครับผม งวดที่แล้วออกไปแล้ว 905 กับ 07 งวดนี้ให้มาตัวไหน ให้มา 6 ตัวเหมือนเดิมแหละครับผม ไม่มาก เดี๋ยวให้ตีเส้นก่อนนะครับผม ตีเส้น ตีเส้น เป็นห้องอย่างนี้ไหม ก็มีคนได้โชคลาภจาก เลขตารางตรงนี้แหละครับจับง่ายๆงวดนี้มาที่ตัวไหนเอาชมเลยนะครับผม ปู่เยี่ยมเขียนให้ดูหน่อย ตัวแรกมาที่8แล้วครับผมตัวที่2 6แถวกลาง2นะครับผม แล้วก็1แล้วก็5แล้วก็4ครบ6ตัวพอดีนะครับผม จับให้ได้ไหม จับเองดีกว่านะครับผม การจับก็จับง่ายๆการประกบ ง่ายๆนะครับผม ประกบเจเล็กก็บอกว่าเอาตรงกลางนี่แหละ2 1 5เนี่ยเป็นหลักนะฮะ ใส่ไปทางนี้มั่งทางนี้มั่ง ทางนี้มั่งหรือ2กับ1ใส่กันนะฮะ ปู่เยี่ยมจะจับลองดูจะได้ตัวไหนนะครับผม5814อ้าวงวดนี้มาร์กไว้เลยนะฮะ5แล้วก็8แล้วก็1แล้วก็4 5814จะต้องมาแล้วครับผม ประกบแบบไหน81ไปเลยนะครับผม81ไปเลยเห็นไหมเห็นไหม เดี๋ยวกลัวไม่เห็น ขยับขึ้นหน่อยเนาะ81แล้วครับผม82นี่นะ81 82ทางนี้ก็61 62อ้าวกลับด้วยนะครับ18 28 16 26นะครับผม อ้าว งวดที่แล้ว07อยู่ตรงนี้นะนี่ออกตรงนี้075อยู่ตรงนี้นะมา05ตรงนี้61 26ข้างบน4ตัวหมดแล้วเอาข้างล่างก็ต้องเอาตรงๆเลย51 54 51 54เดี๋ยวปู่เย็บจับจากเลขชุดตารางกันแล้วกันนะฮะ 7ไม่มี มี8 3ไม่มี มี4 1 2มี 8 1 8 2 6 1 6 2มีตัวสำคัญอีกตัวนะครับผมก็คือ51กับ52นะฮะ15 25อีกตัวที่สำคัญก็คือ5464นะครับผม54 64 45 46โอ้เต็มกระดาษพอดี ไปกี่ตัวครับ4 4 16เยอะไปตัดให้หน่อยได้ไหมเอาให้ปู่เยี่ยมวงกลมให้ ลองดูนะครับ มีอีกตัวที่ยังไม่ประกบก็คือ84แล้วครับผม84ยังไม่ประกบ84ตรงนี้นะยังไม่ประกบ51 52ประกบแล้ว ถ้าเลขมาที่หนึ่งนะครับผม จะได้56162กับ5152นะครับ เป็นตัวเลขสำคัญนะฮะ มีอีกตัวก็คือ84นะครับผม64มีไหมอ่ะมี84เขียนใส่ตรงนี้นะ84 84 84 48มาได้ไหมมาได้ไหม84ใช้ได้มาได้นะครับผม 16 17 18 18ชุดแล้วครับ แต่ว่าถ้าดูเลขตามโคจรแล้วน่าจะมาได้ที่5161นะครับผม5262หาวงกลมสีแดงให้หน่อยนะครับผม สีแดงสีแดงหาตัวนี้นะ6162 5152นะครับผม เม็ดเดียว ขอเม็ดเดียวนะครับผม จากชุดนี้861 862 681 682สี่ชุดนะครับผม ลองไปจับลอตเตอรี่ลองดูนะครับผม ชุด3ตัวจากแม่เล็กปู่เยี่ยมชอบประมาณนี้นะครับ3ตัว4ชุด ชอบประมาณนี้นะครับ861 862 681 682นะครับผม ไปหยิบลอตเตอรี่ลองดูนะครับผม หยิบออกจากทุกๆแผงไปเลยใคร พบ861ก็หยิบมาเลย ใครพบ862ก็หยิบมาเลย ใครพบ681ก็หยิบมาเลยนะครับผม ใครพบ682ก็หยิบมาเลยนะครับผม ไม่โดนรางวัลที่หนึ่ง ก็จะโดนรางวัลเล็กน้อยแล้วครับปังปังนะครับ ชุด3ตัว4ชุดนะครับ จากเลขของแม่เล็กขายไข่นะครับผม ชัดนะชัดนะ ชัดเจนไหมชัดเจนไหม สำหรับ2ตัวนะครับผม ประกบกัน6ชุดได้ทั้งหมด26 17 18ชุดนะครับ84 48 81 82 616 81 82 61 62นะครับผมเอา81ด้วยนะ วง81ด้วย 81 82 84 61 62 51 52 1 2 3 4 5 6 7 ชุดนะครับผม ที่ไม่วงอีก 8 9 10 11 ชุดนะครับผม เลขเจเล็กใครที่รอเลขเจเล็กอยู่ก็ตามได้แล้วครับ จากชุดนี้ ปู่เยี่ยมอำลาพาจากเท่านี้นะครับผม ในเลขชุดแม่เล็กขายไข่นะฮะ ชุด 3 ตัวให้ไปพร้อมนะครับผม 861 862 681 682เอาประมาณนี้แหละครับ ไปหยิบลอตเตอรี่ออกจากแผงกันได้เลยนะครับผม อำลาพาจากกันเท่านี้นะครับ อยู่ดีมีสุขนะครับ มีเงินมีทอง เต็มกระเป๋าทุกท่านเลยนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ